ครับผม สวัสดีครับ ก็ มีจังหวะโอกาสก็จะได้ลงคลิปกันอีกรอบหนึ่งครับ ระยะเวลาที่ เรา เรียกว่า กักตัวนะครับ ในส่วนของเก็บตัว ครับ เพื่อ ปกป้องดูแลโลกเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมเราไม่ให้มันแพร่เชื้อนะครับ วันนี้ก็ที่ทำกันได้นะครับ ที่อ้อเคยได้แชร์ให้กับทุกท่านได้ดูก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าการรับประทานนะครับ อาหารนะครับ จากแสงแดดก็คือวิตามินครับ วิตามินนะครับ ซึ่ง สารประโยชน์ต่างๆนะครับ ก็สามารถดูได้ใน Google นะครับ ใน YouTube นะครับ ว่าแสงแดดนะครับ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายให้กับเรานะครับ สำหรับตัวอ้อเองในเรื่องของก็จะมาดูแลในเรื่องของเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองนะครับ เพราะ เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยุงชอบกัดจังนะครับ ก็ได้ดูข้อมูลนะครับ หลายๆอย่างก็คือเขาก็จะบอกว่า มีอะไรนะคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูงอย่างนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งคือเราขาดในเรื่องของวิตามินด้วยครับ วิตามินดีในการซ่อมแซมร่างกายครับวันนี้ ครับก็ได้มีโอกาส นะครับ ถ่ายให้เรียกว่าแชร์กันมากกว่าเนาะ นะครับ วันนี้ก็ฮอตเวฟนะครับ เที่ยงนะครับ ก็อยู่ใน พื้นที่ครับ ที่เราพักอาศัยนี่แหละครับ แล้วก็ หลักๆคือ เท้าโดนพื้นครับ ซึมซับนะครับ ชั้น นะครับ ดินน้ำลมไฟนะครับ มีบรรยากาศครับ ต้นไม้ดอกไม้นะครับ ก็ในส่วนการ ดูแลก่อนที่จะ ตากแดดนะครับ ซึ่งอ้อได้ลงไปแล้วในส่วนของคลิปก่อนหน้านั้นก็คือ เราก็สามารถทาน้ำมันมะพร้าวครับที่พื้นผิวที่เราจะโดนแดดเพื่อไม่ให้มันไหม้นะครับ ส่วนหน้าเราก็ทาครีมกันแดดนะครับผม ก็ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ในส่วนของท้องนะครับ อวัยวะภายในโดนนะครับ ก็สามารถที่จะหงายนะครับ หงายหน้าท้องขึ้นรับแสงแดดได้ครับ ก็ถือว่าแบ่งปันกันมากกว่า เนาะ ครับ ก็ยินดีนะครับ อันนี้ก็ ใช้ขาให้เป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าหลังขานะครับ ได้โดนนะครับผม ส่วนในส่วนของ หน้าเรานะครับ เราสามารถใช้ร่มไม้นะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของออกซิเจนนะครับ ดูแล เราอยู่ก็ใช้ร่มได้ครับ ใช้ประมาณนี้ได้ครับผม ก็เราก็จะสบายๆนะครับ ก็ยินดีนะครับ แบ่งปันครับ นะครับ เป็นสารอาหารที่ได้จากธรรมชาติขอบคุณนะครับ เรารักประเทศไทยมากครับ นะครับ รักประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเราอยู่ในส่วนของ เขาเรียกว่า แผนภูมินะครับที่ดีมากๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมนะครับ สวัสดีครับผม AO Phataraporn ครับ